พูดอะไรอยู่
เพราะว่าว่าซื่อๆถ้าเขาเฮ็ดงานญี่ปุ่นคนรู้จักเขาก็ญี่ปุ่นแม่นบ่ล่ะ
อืม
หัวแอนหัวแอ
แต่ว่าพี่แอน
น
ข่อยบอกเราอยู่ว่าเบิ่งจากเส้นเราเบิ่งจากดวงแล้วน่ะพี่แอนน่ะ ผู้เฒ่าสิติด หมายถึงว่าดวงเราน่ะนะ อยู่กับผู้สูงวัยน่ะสิมีแต่โชคแต่ลาภก็บอกเราไว้อยู่
แต่ก็บ่ฮู้มันแล้วแต่มันแนวมันทำคลอดมันก็อยู่แต่กับเด็กน้อยเนาะ
เธอเบิ่งดวงได้ด้วยเหรอ เบิ่งให้ฉันบ้างดิ
ป้า ป้าเพชร
ฮะ
ต้องสักคนเด้อทุกคนต้องสักหมดเด้อบ่มีแหงสักค้าขายพี่แอน
เอาเหรอต้องสักก่อนเหรอ
นี่บ่ได้สักนี่บ่เคยมาสักเลย
สักก่อนละโต โอ้พี่แอนแล้ว
ฉันบ่สักหรอกฉันอยู่จังซี่ล่ะ
เอาสักผ้าเท่าเอาก้านของไม้เขียน ก็บ่ฮู้แล้วก็แล้วแต่ผู้คอยสักค้าขายนี่เขาสักหาเงิน
มันมันจ้าจ้า แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อ
เจ้าเสียบ่เอาเสียบ่เสียบ่ก็เว้าแต่นี่โตก็อยากย่องบ่อยากย่องก็สร้างข้อยสักมื้อที่สามก็มีคนมาเรียนเคสนำก็ย่างไปเอาเงินห้าพันก็ไปบอกเขาอยู่ ครึ่งสามชั่วโมงสองสามชั่วโมงนี่แหละก็ไปบอกว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้แต่ของเขาบ่ได้ให้หยัง คือแบบเขาซื้อของครบแล้วแต่เขาเฮ็ดบ่เป็น มันบ่เป็นแผ่นจั่งซี้นะ
อืม อืม
แต่ว่าถาม
ก็แสดงว่าดวงดี
ถามแต่แค่ถามสามสูตรนี่เอาเท่าใด
ใช่ค่ะ
หัดให้หมดทั้งของน่ะหมื่นห้า ถ้าข่อยของข่อยครึ่งหนึ่งหรือของบ่เต็มหมื่นหนึ่งแต่ย่างไปบอกซื่อๆเลยของของเจ้าเบิดนั่นห้าพันเขาบอกเอาห้าพัน ก็ขี่รถไปบอกเขาเฮ็ดจั่งซี้เด้อเฮ็ดจั่งซี้เด้อจั่งซี้นะก็ให้แป้งเขาอยู่ดอกว่าโลนึง แป้งอุปกรณ์
แต่ว่าอันคือจังไอ้เกสรปุ๋ยน่ะเกสรมันมาสัก เกสรกลับไปเกสรก็ได้ลอตเตอรี่สี่ใบรอบแรกรอบที่สองก็ได้อีกสองใบรอบที่สามก็ได้ก็ได้หมายถึงว่า คือเขาบ่ได้ฟิกกับราคาเนาะแต่ที่เขาอยู่จังซี่
มามา มามาใครจะเล่นด้วยเข้ามาตามเลขห้องนะฮะ
อีพ่อมันบอกว่าตุ๊ก
อันนี้ผม ผมไลฟ์ในโทรศัพท์นะ
อะกูเออเขาสิอายัดเขาสิอายัดที่เพื่อไว้ค้ำของนะ
ไม่รู้เน็ตจะเสถียรแค่ไหนนะ
จังไดมึงสิเฮ็ด
สวัสดีฟ็อกซ่าสวัสดีคุณเบลนะครับสวัสดีคุณภูมินะ
ไป มื้อนี้กูตั้งใจแล้วว่าสักสักรอบแรกมันสักเอาเงินออกร้าน
เลขห้องขึ้นหน้าจอนะ แปดห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะ
เอาสักค้าขาย
แปดห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ rank Diamond นะอันนี้เป็นรหัสรองนะ
มันบอกว่าลุงของรอดนี้มันเลยมาต่าง ประเทศเราอยู่ภาคต่างประเทศ เรามาขายของนำอะนะ
รหัสหลัก รหัสหลักโดนแบนอยู่
บานรอดนี้ทุก
เปลี่ยนรหัสแป๊บ
อีหลีเด้ข่อยว่า
โอเคครับ เข้ามาตามเลขห้องเลยนะครับ
ข่อยก็เลยว่าทุกก็ไปกูก็ไป
ใครจะเล่นด้วยนะ อันนี้ผม on ในโทรศัพท์นะ
สักที่ละ
มาสัก
มัน
บานนี้
เด้อ
ก็จะแบบ
อีเออข่อยสักแล้วหา
ไปซื้อลอตเตอรี่
เอ่ออาจจะแบบไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะพวก
มือ ที่ที่เขาสิอายัดทรัพย์ ผู้นั้น
อ่านคอมเมนต์
หาเงินไปปิดหนี้เขาก็เลย
พวก เน็ตอะไรเงี้ย อันนี้ on ในโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย
ไอ้ภูเบศนี่แหละค่ะที่สร้างเพื่อระงับการอายัดทรัพย์ป้าเพิ่นว่าบาดนี้ก็มาถือลอตเตอรี่อีก
ไม่รู้เน็ตจะกระชากหรือเปล่า
จากรวมโรงเรียน
ก็แล้ว
อ่าเน็ตเสถียรอยู่แรกๆอ่ะ
ไปจนมาลองของไอ้ปื้มไอ้ปื้มมาสัก
เดี๋ยวพอเริ่มเกมมันเนี่ยมันจะกระตุก
คือมันมัน ถ้าคนที่มีความเชื่อเรื่องสายมูแล้วก็ไม่ติดกับค่าคายว่าข่อยอยากออกค่าคายสามร้อยเก้าสิบเก้าเข้ามาทุกเดือน
เดี๋ยวนี้เกมมันปรับใหม่นะครับคือไม่ ไม่ให้เรา ไม่ให้เรา stream ใน ไอ้นี่นะไม่ไม่ให้เราเล่นในคอมเนี่ยแล้ว
เดือนมันสักได้เดือนละครั้ง ตอนแรกนะเขาบอกว่าสามเดือนครั้งแต่ว่ามีมีคนหนึ่งเรามาสักเดือนละครั้งเพราะว่าพระอาจารย์ที่เรานับถือนะอยู่ที่เป็นสายปฏิบัติแล้วเราบอกว่าการสักศาสนา
เดี๋ยวผมขยายเป็นทีม อ่าเดี๋ยวรอคนดูสักครู่นะครับผม on ในโทรศัพท์ผมไม่สามารถเปิดไมค์ได้นะ
ถ้ามันมีอีหลีแล้วเราว่าถ้าเราลงมาจากเขาเราสิมาหาข่อยอยู่ภาคพื้นดินนะ
ก็ใครต้องต้องฟังใน stream เอานะครับ
บานนี้
ไม่แน่ใจว่า delay หรือเปล่านะ
เราก็เลยว่า สักได้เดือนละครั้งเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เข็ม
ผมไม่ได้ตั้งค่าเลย พี่จำผมได้ไหมครับอ่า
เราก็บอกว่ามันคือศาสตร์ของความเชื่อในสายมู
ไม่ได้ฮะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
แต่ว่า
ชื่อใหม่หรือเปล่า
ข่อยนั่นคือคือ
เอาเอาปากกาเขียนไปเอาปากกาเขียนติดนะซัก
ใจข่อยคือว่า เอาปากกาค่ะใช้ปากกาข่อยก็ก็สร้างปากกาอยู่
เบลเองโอเคฟ็อกซ่ามาหรือยัง
อันสรุปว่าอัน
เดี๋ยวรอฟ็อกซ่าสักครู่นะครับ
คนคนไทบ้าน
เดี๋ยวรอหนึ่งนาทีนะ
พอบ่เห็นเพิ่น
แม่นค่ะ ถ้าสิเบิ่งซื่อๆคือจั่งให้หนูเบิ่งหนูก็สิเบิ่งหนูแต่เส้นให้
เดี๋ยวรอฟ็อกซ่ามาเดี๋ยวกดห้านะครับ
มันก็ มันก็บ่คือนอกจากเพิ่นสิถูตีนนี่ติทายมาคือพ่อใหญ่ที่เราตาย
จะสื่อสารกันยากนิดนึงครับ
หังเบิ่งให้ได้ซื่อๆเด้
รออีกหนึ่ง
มันสักให้บ่ได้เพราะว่ามัน
มันไปทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ภูมิอ๋อ
แต่คือคืออีปูนี่คือไอ้ปุ๊กับไอ้ปื้ม มาโดยแล้วพี่
มันบังเลขห้องไหม
ไอ้ปื้มนี่คือมาทั้งครอบครัว
อันนี้ผม on ในโทรศัพท์นะอย่างที่ว่านะครับก็คือต้องต้องฟังใน stream เอานะ
ไอ้ปื้มลูกสาวเดี่ยวแต่ว่ามันอยู่กับแม่ป้านะมันอยู่นำมัน
อ่ะถ้า on ในโทรศัพท์น่าจะ
ลูกแม่ป้ามีสามคน
น่าจะไม่ได้ delay นะ
แล้วมีคนหนึ่งได้ผัวฝรั่งแล้วฝรั่งก็มาสัก
ไม่ฟัง เรื่องของคนอื่นไม่ฟัง
ฝรั่งฝรั่งเป็นคนที่กินมรดกนะพี่เพชรคือรวยๆนะกินมรดกแต่เป็นโรคแบบ
อืม
คนคนเดียวมีเจ็ดอารมณ์นะเอิ้น
นายรู้มัน
เจ็ดคนนะล้างตัวเออบานี่ คนเป็นฝรั่งกับมาสัก
อืมเล่นด้วย
มันมีความเชื่อ
โอเคครับ เดี๋ยวผมล็อก
ในเรื่องนี้มันก็เว้าเรื่องนี้
เดี๋ยวผมล็อกฟ็อกซ่าไว้ให้หนึ่งที่นะ
ฝรั่งบานี้เอื้อยพื้นที่เฮ็ดงานให้ขาย
แล้วเดี๋ยวอีก อีกที่หนึ่งจะกดเป็นแชทโลกนะฮะ
จากจากแบบสองสามวันมียอดหนึ่งสอง
ไม่มีรหัสใด
หรือวันละ วันละแค่หนึ่ง
อืม
ตั้งแต่มาสักนะ
ดีเลยนะเนี่ยอ๋อ
ไม่ขายแต่วันแรกที่มาสักได้สิบสองออเดอร์
โอเคฮะ ไข่มุก
คือตอนนี้แบบหาทำทำงานหาไม่ทันออเดอร์สัก
มีคอมไหม ต้อง commander อะ ต้องมี commander สักคนเนี่ย ถึงจะเข้ามาได้
เขาก็มาสัก
เดือนละครั้งนี่คือต่อคนหรือว่า
เอ่ อ
ต่อคน อันนี้คือคนที่เขาหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไปเจอคนกี่ทีก็อาจสิสามเดือนหรือปีหนึ่งจังมาเสียก็แล้วแต่เขา
ไม่ได้ ตั้งค่า ใน โทรศัพท์เลย เล่นเลยอ๋อโอเคฮะ
คนที่สั่งนี่ต้องมาสักเรื่อยๆหรอ
ผมก็
มันขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาเชื่อบ่ถ้าเขาเชื่อเขาได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะฮะ
ถ้าสมมติว่าจะหาเงินให้สามีจะเสียค่าทายแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าละต่อสามอ่ะต่อเม็ดเงินจะไปเรื่อยๆเลยเข้าใจบ่
รรหัสหลักผมโดนแบนอยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันปรับใหม่ผมไป login ในคอม มันก็เลยโดนแบนนะก็เลยเล่นรหัสรองไปก่อน
เออแต่ว่าข่อยนี่คือเพิ่นให้มาช่วยคนอื่นข่อยก็สักให้เจ้าของบ่ได้
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีอารมณ์จะเล่นอาร์วีเท่าไหร่ โดนแบนแบบหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันเลย
แนะนางมีเงินให้เจ้าของก็บ่เห็นเพิ่นเห็น
ผมก็เพิ่งเห็นเห็นเขาแจ้งเตือนในแฟนเพจอะว่า
อันนี้คือตอนแรกเขา เพิ่นอยู่ก็เสียเขาแล้วหยังบ่
เขากันเรื่องการโยกดาวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมั้ง
คือมาข่อยบอกเลย
ถ้าจำไม่ผิดอะ
ตั้งแต่ข่อยบวชออกมาข่อยสิบอกเลขเขาเจ้าถูก
ที่ไปอ่านอ่านมาอ่านมาป้องกันเรื่อง
ตลอดมาบ่แล้ว
เรื่องการโยกดาว
แต่ว่า ด้วยความที่ว่า เจ้าของทำงาน
ก็เลยแบนไม่ให้เล่นในโปรแกรมโทรศัพท์
รอบแรก
เอ้ยในในคอม
ผัวบ่เชื่อแต่บอกเขาว่า
ปกติผม stream ในคอมเนาะ แล้วก็เล่นในโปรแกรมคอมอะไรอย่างเงี้ย
ศูนย์เก้าข่อยซื้อมารอบแรกออกศูนย์เขาได้เลขหน้า
อันนี้ก็เล่นรหัสรองไปก่อน
ข่อยศูนย์เก้าล่าง ขอเงินผัวช่วงนั้นก็ยังแบบ ยังตึงๆอยู่
อันนี้ไม่สามารถเปิดไมค์ได้นะครับ
ข่อยก็เลยมีเงิน
เพราะว่า
เออ
ถ้าเปิดไมค์ในเกม
หนึ่งลอตเตอรี่สี่ใบศูนย์เก้าหนึ่ง
ไมค์ในไลฟ์จะหายนะมันจะสลับใช้กัน
แต่เขาโกงแบบเขาโกงราคานะ
เราเล่นเป็น support ฮีโร่เราน้อยด้วยเลย
เขาโกงราคาเขาเขาก็บ่ซื้อเลยพอเลขออกมาข่อยแบบน้ำตาตกในแบบมันแต่ข่อย
อีลีนไม่ได้
ซ้ายเขาบอกกันแล้ว
สองหมื่น
ไม่ได้เล่นนานมากเลย
แล้วเนี่ยแต่เด้อบ้านเนี่ย
เออไปเนี่ย
จ้ะ
ต้องให้
เมื่อเลยค่ะ
โชคดีโชคดี
มื้ออื่นมาอย่างวะ
ตอนนี้กดสามนะครับ
มื้ออื่นวันศุกร์ไปตลาดไทยพุทธ
อันนี้สิได้เงินหมู่กว่าสองหมื่น
เป็นกดกับ
มื้ออื่นวันที่สิบสอง
กดกับ mage แล้วก็
จ้า
วันที่สิบสามก็วันเกิด
jungle เนาะ
อืม
กินไหน
ไม่รู้ ไม่ไปที่ร้านนะ ก็ไปที่ร้านก็บ่แม่น
แต่ไม่แบบเสียร้อยเดียวร้อยนึงเพราะว่าเขาโกงเขาโกงราคาโพดอายุเราประมาณสี่ขวบนะ
ไปแม่แหม่กลับแล้วนะไปส่งแม่แหม่เร็ว
เขาเลยมาซื้อ
เร็ว ไปส่งแม่แหม่นะแม่แหม่กลับแล้วนะไป
เขาก็บ่มีเงิน
ส่งแล้วนะวันนี้นะ
รอบที่สอง
ขึ้นรถแล้วนะ
หนูก็
ไม่เอาอะไรเ
บอกผั ถือ บ่มีแหมบ่นั่นก็ถือแบบโอ้ยเหมือนน่ะถือมันเหลือแต่ หลังๆเขาก็บ่ได้บอกไงเพราะว่าเขาเชื่อซื้อเขาบ่ได้ให้ซื้อดู บ้านเฮาที่ไปสักมันค่อยบ้านมันพ้องอีหลีน่ะเขาเขาบ่ได้ให้มันพ้อง
กินอะไรกินอะไรหน่อย
รู้บ่ ปากมันออกต่อปากจังซี่บ่
ใช่
เผอิญว่าไอ้ไอ้บิ๊กลูกยายจง มันเป็นหมู่กับนางปาในปาเป็นครูอยู่เดชมันมาสัก
อ่า
แต่ผู้ผู้บ่าวเขาไปเป็นหมู่กับผัวไอ้ปิ๊กก็เลยมาให้ข่อยอยู่เรือน เขาก็เลยมาเห็นไอ้ปิ๊กก็มาไอ้ปิ๊กกับไอ้ไอ้ปิ๊กก็เลยมาไอ้ปิ๊กลูกไอ้จง
อืม อืม
ก็เลยมาแล้วมามากับว่าแบบว่า มาเบิ่งเขาก็เลยท้วงว่า มันบ่ทันได้เว้าข่อยบอกว่ากลับไปเบิ่งเอาเลยบิ๊กอย่าถ้าบ่เชื่ออย่าอย่ามาอันนั้นเด้อเพราะว่าน้าบ่อยากเฮ็ดในบ้านเขาดอกเพราะว่าเหรียญมันมีสองด้าน
อืม อืม
ไอ้ไอ้บิ๊กน่ะเนาะไอ้จงน่ะลูกไอ้จงว่าไอ้บ้องน่ะ
ลุยฮะ
ว่ามันเชื่ออยู่เด้อะไรมันบอกว่าเขาน้องพาไปว่า
ขอบคุณของขวัญจากฟ็อกซ่าด้วยนะครับกี่ดาวครับอาไดมอนด์ครับผม
ไอ้บิ๊กกับไอ้ปิ๊กมาเขา
อันนี้เป็นรหัสรองนะ
คุยกับเขาอะไรเขาบอกว่า
น่ามันขึ้นเน็ตไม่เสถียรแล้วอะ
ซ่องกัน แม่นน่ะหนูไปเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่มันว่า ก็เลยบอกมันก็มันทางซวงมันสิเราไปทางทาง
ถ้าค้างบอกนะครับผม ผมจะได้ปรับเน็ตถูกนะ
แล้วคืออย่างซวงหมายถึงไฟในตำแหน่งที่มันมืด
เน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่